อนุรักษ์ชุมชน
บรรยากาศบ้านดอนกอยนะครับ มื้อนี้ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
ขอบคุณครับ
11.43 นะครับ ตอนนี้นะครับลุงหลอดอยู่บ้านดอนกอยครับ อยู่กับ ไอ ช่องอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยนะครับ ผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับ วันนี้ที่ลี่อย่างเดียวนะครับอ่ะบรรยากาศนะครับผม ฝนตกมื้อวานนี่ครับ กับมื้อคืนนะครับสองมื้อน้ำเต็มไปเบิดเลยนะครับ แต่ว่าบ่เป็นอุปสรรคในการเดินทางนะครับ หม่องจอดรถในบ้านเยอะแยะแล้วครับย่างมาเอานะครับ ที่จอดรถเยอะแยะนะครับย่างเข้ามานะครับ ผม มื้อนี้คนหลายครับหม่องจอดรถก็เริ่มหายากขนาดลุงหลอดมาแตะเช้านะครับ ผมมื้อนี้บั้งไฟมัดเด็ดมีเยอะแยะมากมายครับ เหลือแต่หมานครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ 11 โมงกว่านะครับบ่ทันได้ถึงเที่ยงนะครับ ผมเดี๋ยวมาเบิ่งบนฐานนะครับ นี่ครับบนฐานนี่ ลากขึ้นไปแล้วนะครับบั้งหนึ่งครับ นี่ครับบนฐาน ทีมงานใดเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันนะครับ ว่าสิเป็นบั้งไผ น่าสิเป็นเทพนมนะครับอ่ะ สิรินภานะครับบ่แม่นเทพนมนะครับ
ผิดหวังดอกมื้อนี้
บนฐานคือสิรินภานะครับ
ทุกคนทุกท่าน
ครับบนฐานครับ บ่ได้ติดเหลื่อมนะครับ
เสียดาย หมอลำกำลังสิ ม่วนนะกำลังสิเลิก วงใหญ่เสียงอีสาน มาเต็มวง กำลังสิเริ่มกำลังสิ
บรรยากาศนะครับคนก็หลายแล้วนะครับโหนะครับ
แต่บ่เป็นหยังครับ
จืดนะครับ แต่ว่ารับรองคนกำลังพูดนะครับหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้นะครับ บรรยากาศล้นหลามครับบนฐานคือสิรินภานะครับ มารอลุ้นรอเชียร์บั้งแรกแข่งมานะครับ เดี๋ยวลุงหลอดแค่ท้ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อนนะครับ ส่วนสิรินภาเดี๋ยวสิถ่ายคลิปคลิปหนึ่งนะครับผม มาร่วมเชียร์บั้งไฟ ตื่นเต้นเร้าใจไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ